G-View Advice ASRock King IT Network Totolink Seagate
สวัสดีครับ พบกับตั้มอีกครั้งนะครับที่รายการ OverclockZoneTV นะครับวันนี้ครับผมมี product จากทาง TP-LINK มา ตัวนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะพบเจอปัญหา Wi-Fi ไปไม่ถึงที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวกระจายสัญญาณนะครับ คือกระจายสัญญาณยังไง ก็ต้องบอกก่อนว่ากระจายสัญญาณในที่นี้ก็คือว่าเราจากจุดแรกนะครับจุด A นะครับส่งไปหาจุด B นะครับโดยใช้ power line นะครับหรือว่าสายไฟบ้านนั่นเองนะครับเราไม่ต้องเดินสายไฟหรือสายแลนแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าสายไฟในบ้านเราเนี่ยวิ่งทั่วบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่ต้องการกระจายสัญญาณไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับมาในชื่อรุ่นว่า TL-WPA 4530 Kit นะครับ kit นี่คืออะไรนะครับ ในที่นี้ก็เขาจะให้มา 2 ตัวครับ คือตัวรับแล้วก็ตัวส่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันให้ดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็น่าสนใจยังไงบ้างครับ มาดูด้านหน้าของตัวกล่องกันนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นสีขาวล้วนๆเลยนะฮะ ดีไซน์ก็สะอาดตาดีนะครับ ทางด้านซ้ายบนครับ เขียนโลโก้จากทาง TP-LINK นะครับ ลงมาครับเขียนว่า AC 750 Wi-Fi Range Extender นะครับ คือตัวนี้เนี่ยสามารถเป็น Wi-Fi Extender ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้โหมดเป็น Power Line ก็ได้นะครับ ทางขวาครับก็จะมีรูปของตัว Product อยู่นะครับ มี 2 ตัวด้วยกัน ลงมาด้านล่างครับก็จะเขียนไว้ว่า AV 500 Power Line Edition ถัดลงมาอีกครับก็จะเขียนว่า Dual Band Wi-Fi Extension ด้านข้างครับเขาบอกว่า speed สูงสุดนะครับที่อยู่บน Power Line เนี่ยได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 500 Megabit per sec ข้างๆครับก็จะบอกอยู่ว่าในตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่ม pair นะครับเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แบบว่าสมมุติเราต้องการ pair 2ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ เพียงแต่กดปุ่มเท่านั้นเองนะฮะถัดมาทางด้านขวาครับ ตัวนี้นะครับมีระบบ Auto Sync นะครับในกรณีที่เราใส่ตัว Extender เพิ่มนะครับ หรือว่าตัวที่เป็น WPA 4530 มาเพิ่มอีกจุดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะ Auto Sync เลยนะครับ คือเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรใหม่อีกนะครับ ทางด้านขวาครับก็บอกไว้ว่า Easy Setup with Wi-Fi Clone แน่นอนครับว่าตัวนี้เนี่ย Setup ง่ายแล้วก็โคลนง่ายแน่นอน ด้านข้างตัวกล่องนะครับก็จะมี Package Content นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกในตอนแรกนะครับ คือตัวแรกเลยก็จะเป็น TL-WPA 4530 และอีกตัวครับก็จะเป็น TL-PA 4020P มีไหมฮะมีมาให้ 2 ตัวด้วยกันนะฮะ ลงมาครับก็จะมีสายแลนครับมีมาให้ 2 เส้น Quick Start Guide ครับก็มีนะครับ ลงมาด้านล่างนะฮะเขาก็จะบอกอยู่ว่าตัวนี้เนี่ย setup ง่ายนะครับ ภายในไม่กี่วินาที ด้านหลังครับเขาก็จะเขียนอยู่ว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยครับสามารถกระจาย Wi-Fi ได้เพียงแค่ใช้ power line นะครับ ก็คือเพียงแค่ใช้ปลั๊กไฟเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็มีรูปทางด้านล่างนะครับ ดูแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ทางด้านล่างนะครับเขาก็จะลงรายละเอียดอยู่นะครับ ก็คือ 500 เมกะบิต per sec ที่ power line นะครับ ก็คือว่า power line นะครับ หรือว่าสายไฟนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 500 เมกะบิต per sec ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะบอกอยู่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ก็ในรูปก็ดูเอานะครับ ถัดไปครับก็จะเป็น 2.4 GHz ของ Wi-Fi นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 300 เมกะบิต per sec ครับ ส่วน 5 GHz ครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 433 เมกะบิต per sec ครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ว่าช่องไหนใช้งานอะไรบ้าง ปุ่มไหนใช้งานอะไรบ้างนะครับ ตามที่เราเห็นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะดูอีกทีเพื่อความชัดเจนกันดีกว่านะครับ ว่าปุ่มไหนทำอะไรบ้างนะครับ โอ้ด้านในก็ยังมีกล่องอีกทีนึงนะครับ แกะมาครับก็เจอเป็นแบบนี้เลยนะครับแพ็กเกจ ดูเลยนะครับ ก็จะมี2ตัวด้วยกันนะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้าง พอแกะออกมาครับ นี่นะฮะในกล่องก็จะมี RJ45 ให้2เส้นนะครับ เป็น Cat 5 แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น Wi-Fi Info Card นะครับเขาก็จะบอกค่า default ของ SSID มานะครับ แล้วก็รหัสด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับในกรณีที่เราเปลี่ยนรหัส Wi-Fi หรือว่าเปลี่ยน SSID ใหม่นะครับ การลืมเราก็เขียนไว้ตรงนี้ได้นะฮะ เขียนไว้ และข้างด้านหลังครับ ก็ยังมีให้ฉีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทปกาวนะครับ เราก็ฉีกมาแล้วก็ไปแปะตรงที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ เพื่อการลืมรหัส Wi-Fi ถัดไปครับก็จะเป็น Technical Support นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับของต่างประเทศ อันสุดท้ายครับ ก็จะเป็น License Notice นะครับ มาดูตัว product กันชัดๆกันดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว PA 4020P นะครับ ด้านบนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตสำหรับเสียบปลั๊กนะครับ คือทำไว้เพื่ออะไรนะครับ ในที่นี้ก็คือว่า เช่นเราไปเสียบด้านหลังนะฮะ เราเสียบเข้า wall plug ไปแล้ว พอเสียบไปเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีรูตรงนี้นะฮะ เราจะเสีย wall plug นั้นไปฟรีๆเลย แต่ TP-Link เขาออกแบบมาดีครับ ให้เราสามารถพ่วงต่อปลั๊กได้อีกนะครับ คือเราจะไม่ได้เสียช่องนั้นไปฟรีๆนะฮะ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเขียนโลโก้ TP-Link ครับ 500 เมกะบิต per sec ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ปุ่ม pair ครับ ใช้งานง่าย ต้องการจะ pair กดปุ่มนี้ครับ เรียบร้อยเลยนะฮะ ด้านล่างครับ ก็จะมีช่อง RJ45 มาให้ 2 พอร์ตนะฮะ ด้านข้างครับ จะมีรูระบายอากาศอยู่ช่วงนี้นะฮะ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ มาต่อที่ด้านหลังนะครับ พอหันมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเขาจะบอก serial ของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะบอกว่า output ของเจ้าตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราเอาปลั๊กไฟมาพ่วงด้านหน้านะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ 15 แอมป์ด้วยกันนะครับ มาต่อกันที่ตัว Extender นะครับ หรือว่าตัว WPA 4530 นะฮะ หน้าตาก็จะดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ สีขาวเหมือนกันนะครับ มีโลโก้ TP-Link และเขียนว่า 500 Megabit per sec นะครับ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ power on off ปุ่มไฟ pairing แล้วนะครับ หรือว่าไฟ RJ45 นะครับ ตรงนี้นะครับก็มีไฟสำหรับ Wi-Fi นะครับ บอกสถานะของ Wi-Fi ทั้ง 2.4 GHz และก็ 5 GHz ครับ มาต่อกันที่ด้านล่างครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีช่อง RJ45 ถึง 3 พอร์ตด้วยกันนะครับ คือเราสามารถต่ออุปกรณ์ได้อีก 3 ช่องนะฮะ ด้านล่างลงตรงนี้นะครับ จะเห็นอยู่นะครับเป็นปุ่ม Reset Switch นะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งครับ ก็จะมีปุ่ม LED คือปุ่มอะไรนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ไฟ LED สถานะตรงนี้นะครับ โชว์ขึ้นมาในกรณีตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มีไฟแวบๆๆเราอาจจะรำคาญได้นะครับ ก็มากดปุ่มปิดตรงได้ตรงนี้เลย หรือว่าจะเปิดก็กดได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ ดีไซน์นะครับ ตรงนี้ที่เจาะรูไว้นะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ มีทั้งสองข้างเลย อีกข้างหนึ่งครับ ตรงนี้อันแรกเลยก็จะเป็นปุ่ม pair นะครับ เพื่อในการเชื่อมต่อกับเจ้าตัวที่ส่งสัญญาณนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวเมื่อกี้นะครับ เวลาเรากดจะ pair ก็กด pair ได้เลยปุ๊บ มันก็จะ pairing ทันทีนะครับ จากนั้นครับก็จะมีปุ่ม Wi-Fi ที่อยู่ข้างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Wi-Fi Clone นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะ clone Wi-Fi เฉยๆนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม clone Wi-Fi ได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ ก็ดีไซน์ข้างๆ ก็จะเหมือนกันครับ จะมีรูระบายอากาศ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี serial number นะครับ แล้วก็จะมี default นะครับ ไม่ว่าจะเป็น username password นะครับ หรือว่าจะเป็น SSID นะครับ ค่า default ก็ดูได้จากตรงนี้เลย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าตัวนี้นะครับ ต้องเสียบค้างไว้ตลอดแล้วกินไฟหรือเปล่านะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้เขาบอกอยู่ว่ากินไฟอยู่ที่ 0.15 แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาทดลองเล่นเจ้า 2 ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยจะทำประสิทธิภาพมาได้ดีขนาดไหนครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็เสียบอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ตัว 4020P นะครับ เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็สายเส้นนี้นะครับ เราวิ่งไปที่ตัวโมเด็มเราเตอร์ของเรานะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มาเสียบเจ้าตัวนี้ครับ 4530 นะฮะ เสียบเข้าไป แล้วก็ต่อสายแลนหรือไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ ใช้การเกาะ Wi-Fi ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราให้กดปุ่มสวิตช์ pair นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงตัวนี้ครับ กด 2 ที่พร้อมกันนะครับ เท่านี้เองนะครับเขาก็จะ pairing เข้าหากันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เจ้า 2 อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นวงแลนเดียวกันเรียบร้อยเลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมาก ๆ เลยจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบโชว์ให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับเราสามารถติดต่อกับเราเตอร์ของทางออฟฟิศเราได้แล้วนะครับ โดยผ่านเจ้าตัว 4530 เจ้าตัวนี้นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะให้ดูก็คือว่า Wi-Fi นะครับที่ผม Connect นะครับ จะเป็นตัว TP-LINK แล้วนะครับ ก็คือผมไปเกาะกับเจ้าตัว 4530 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมลอง ping ไปหาตัวเราเตอร์ผมครับ นี่นะฮะ ก็คือตอนนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์ของออฟฟิศเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดู user interface นะครับในการ config บ้างดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้นะครับสามารถ config อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ตัว 4530 นะครับ ก็คือไปยังไงนะครับง่ายๆเลยครับ พิมพ์ว่า tp-link นะครับ plc.net ครับ enter เท่านี้เองนะครับ เราก็จะมาถึงหน้า config ของเจ้าตัว 4530 เลยนะครับ เราก็ใส่ username password ไปครับ เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้า status นะครับ หน้า status ก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ หัวข้อ wireless นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนชื่อ wireless ได้นะครับ หัวข้อ advanced นะครับ ก็จะมีการให้ใส่รหัสนะครับ encryption นะฮะ แล้วก็โหมดนะครับ จะใช้โหมดไหน ก็ดูเลยครับ transmit power นะครับ ก็สามารถตั้งได้ Wi-Fi schedule นะครับ หัวข้อ Wi-Fi clone นะฮะ ตรงนี้ก็มีไว้ทำหน้าที่คือเราต้องการเอาตัว 4530 นะครับ ไปโคลนกับเจ้าตัวเราเตอร์ที่เรามีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว คือตรงนี้เนี่ยเขาจะโคลนทั้งชื่อ โคลนทั้งรหัสมาเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะครับ ถ้าคนต้องการโคลนก็กด save ได้เลยนะครับ Mac Filter นะครับ ก็มีให้ใช้ Wi-Fi Move ครับ หัวข้อ Client นะครับ Device Setting ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการไม่ต้องการให้มัน DHCP นะครับ ต้องการ Fix IP ตายตัวเลยของเจ้าตัว 4530 นะครับ ก็สามารถแก้ได้จากตรงนี้เลยนะครับ เป็น Static แล้วเราก็ใส่ IP ที่เราต้องการเลยครับ ว่าให้ Static อยู่ที่ IP ที่เท่าไหร่นะครับ LED Schedule นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าในกรณีที่เราเสียบไว้ในห้องนอนนะครับ แล้วมันมีไฟ LED กระพริบกระพริบตลอดเวลานะครับ แล้วเราก็อาจจะเกิดความรำคาญได้นะครับ เวลาเรานอนปิดไฟทั้งหมดแล้วเนี่ยมีไฟแวบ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 ในห้องนะฮะ เป็นหิ่งห้อยเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาปิดตรงนี้นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ เช่น ตอนกลางวันเราต้องการให้เปิดนะครับ ส่วนตอนนอนนะครับ หลังสัก4 ทุ่มเราต้องการให้ปิด เราก็มาตั้งที่ตรงนี้เลยครับ หัวข้อต่อไปนะครับก็เป็น power line นะครับก็เขาก็จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาต่อกับคีย์ไหนบ้างนะครับที่ต่อกันอยู่นะครับคีย์ Parental Control ก็มีให้ใช้นะครับ หัวข้อ Guest Network ก็ยังมีให้ใช้นะครับ ตัวนี้สามารถทำ Guest Network ได้อีกด้วยนะครับ หัวข้อ System Tool ครับ อันแรกก็จะเป็นทำ Setting นะครับ ต่อมาครับก็เป็น Firmware Upgrade นะครับ Backup and Restore ครับ Administration System Log และหัวข้อข้างบนนะครับ ก็ยังมีปุ่ม LED นะครับ ถ้าต้องการปิดก็กดปิดได้เลยครับ เขาก็จะถามว่าคุณต้องการจะปิด LED ใช่ไหม ถ้าปิดก็ yes เลยครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว 4530 นะครับ หลายๆคนนะครับ อาจจะมองว่าเฮ้ยการ config แบบนี้มันยากไปหรือเปล่านะครับ ทาง TP-LINK เองนะครับ ก็ออกแบบซอฟต์แวร์มาให้ใช้งานได้ง่ายกว่านั้นอีกนะครับ เพียงแต่เราเข้าเว็บ TP-LINK นะครับ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า TP-LINK PLC นะครับ ตอนนี้ผมโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเปิดหน้าตาให้ดูครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าเจ้าตัวบนเนี่ยครับก็จะเป็นตัว 4020 นะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว 4530 นะครับ เราก็สามารถ config ได้จากนี้เลยครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับ เลือกหัวข้อ Basic เราก็สามารถตั้งชื่อ device name ได้เลยนะครับ LED ครับ ต้องการเปิดหรือปิดนะครับ สั่งใช้งานได้นะครับ Reset ก็ได้นะครับ เรียกว่าง่ายมาก ๆ จริง ๆ นะครับ หัวข้อ Advanced ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นเลยคือ QoS นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น power on เป็น power line จริง ๆ นะครับ แต่ว่ายังมี QoS มาให้ใช้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสุดจริง ๆ นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเสียบอุปกรณ์ตัวนี้ไปให้ห้องเป็นห้องลูกแล้วกัน แล้วเราก็รู้ว่าลูกคนนี้เนี่ยชอบเล่นเกมนะครับ เราก็ตั้งไปเลยครับว่าเป็นออนไลน์เกมนะครับ ตัวนี้ priority อย่างแรกก็คือว่าถ้ามีเกมเข้ามาใช้งานนะครับในอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เขาก็จะให้เกมวิ่งไปก่อนเลย ส่วนการโหลดบิตโหลดหนังนะครับ ก็ไปอยู่ลำดับท้ายๆนะครับ เขาก็จะจัดการ traffic ให้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ 4020 นะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ หัวข้อ Basic มีอะไรบ้าง ก็เหมือนกันนะครับ สามารถตั้ง device name ได้เลย LED ครับ สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้ หัวข้อ Wireless ครับ ก็สามารถตั้งชื่อ SSID ได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ ตั้งรหัส password ได้จากตรงนี้อีกเช่นกันนะครับ ทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz ครับ หัวข้อถัดไปนะครับก็จะเป็น Advanced นะครับ ก็สามารถตั้งได้อีกเช่นกันนะครับว่า priority ของ traffic ต้องการใช้อะไรเป็น priority ระดับแรกนะครับ ก็อัปเดตได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ อันสุดท้ายนะครับที่เห็นอยู่เมื่อกี้ ก็จะเป็นหัวข้อเว็บไซต์นะครับ พอกดเข้าไป เราก็จะไปเจอกับหน้าเว็บไซต์ที่เราทำการ manage เมื่อกี้เลยนะครับ กดเข้ามาครับก็จะเป็นหน้าจอแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ที่เราเข้ามาโดยใช้ DNS นะครับ ก็คือที่พิมพ์ว่า tplinkplc.net นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะ connect มาเข้าทาง IP address นะครับ พูดถึงกันต่อนะครับ อย่างที่หน้ากล่องเขียนไว้นะครับ ที่บอกว่า 500 Megabit per sec นะครับ ตอนนี้นะครับ เจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ต่อกันอยู่ที่ความเร็ว 498 Megabit per sec นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในพื้นฐานว่าปลั๊กอยู่ใกล้กันติดกันนะครับ อยู่ในใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเราจะมา test นะครับ โดยที่เสียบปลั๊กตัวหนึ่งอยู่บนสตูดิโอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองไป test ข้างล่างออฟฟิศดูนะครับ ว่าความเร็วจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ แต่ในที่นี้มาดูตัวแอปพลิเคชันกันต่อก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์เพิ่มนะครับ คือถ้าเราซื้อตัว 4020 เพิ่มนะครับ หรือตัวกระจายสัญญาณนะครับ เราสามารถมากด add device ได้จากตรงนี้นะครับ กด add device แล้วครับ แล้วก็พิมพ์ key ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วกด save เท่านั้นเองนะครับ เขาก็จะ add อุปกรณ์เนี่ยให้มาอยู่ในเครือข่ายเดียวกันเลยนะครับ เรียกว่าใช้งานง่ายจริง ๆ ครับ หัวข้อ Secure นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าคนต้องการให้ระบบนะครับ รักษาความปลอดภัยมากขึ้น กลัวคนอื่นเอาอุปกรณ์อะไรมาเสียบ แล้วก็มาเข้ามาอยู่วงแลนของเรานะครับ เราก็สามารถตั้งได้จากตรงนี้นะครับ generate ได้เลยนะครับ หรือเราจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ ตามที่เราชอบจะพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปได้นะครับ refresh นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ กด refresh ไปก็จะเป็นการ refresh อีกทีนะครับ หัวข้อ LED ครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถตั้งเปิดปิดไฟได้เลยนะครับ Usage Tip นะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็บอกอยู่นะครับ เขาเตือนสติเราตลอดนะครับว่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เราควรจะเสียบกับปลั๊กที่อยู่บนกำแพงเท่านั้นนะครับ ไม่ควรมาเสียบต่อพ่วงกับปลั๊กสามตาแต่อย่างใดนะครับ ตามที่เห็นเลย รูปเขาก็บอกไว้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับ ผมจะเสียบตัว 4020 นะครับ ไว้ที่บนสตูดิโอของเรานะครับ ตัวนี้นะครับข้างๆก็จะเป็นโมเด็มเราเตอร์นะครับของออฟฟิศเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบตัวนี้ไว้ข้างบนนะครับ แล้วผมจะเอาตัว 4530 นะครับ ไปเสียบข้างล่างออฟฟิศดูนะครับ แล้วก็ลองทดสอบ speed ดูนะฮะ ทีนี้นะครับเรามาทดสอบความเร็วของ Wi-Fi ของเจ้าตัว 4530 กันดูดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะให้ดูก็คือ SSID นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ผมต่อเป็น5 กิกนะครับ speed ครับที่ Connect ได้คือ 433 Megabit per sec ทีนี้นะครับผมจะทำการทดสอบไฟล์ 100 เมกดูครับ นี่นะครับก็ถือว่าทำความเร็วได้เต็ม 100 เมกะบิต per sec เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับถึงวิ่งได้แค่ 100 เมกะบิต per sec ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตรงนี้นะครับตัว 4530 และตัว 4020 นะครับทั้ง 2 ตัวเลยเนี่ยพอร์ตขาแลนของเขานะครับเป็นแค่ 10/100 นะครับไม่ใช่เป็น gigabit port นะครับก็เลยวิ่งได้เต็มที่เลยนะครับเป็นคอขวดอยู่ที่ 100 เมกะบิต per sec ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ด้านล่างของออฟฟิศกันแล้วนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็เอาตัว 4530 เสียบเข้าปลั๊กนี่เลยนะครับตามข้างหลังผมเลยนะครับที่เห็นนะครับตอนนี้ผมก็เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับมาดู speed ที่เจ้าตัวนี้ทำได้กันดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดู speed กันนะครับตามที่เห็นเลยนะครับตอนนี้ speed นะครับอยู่ที่ 97 เมกะบิต per sec นะครับแต่เมื่อกี้ก็มีโผล่มา 119 บ้างนะครับแกว่งไปแกว่งมาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ 10 กว่าเมกะบิต per sec นะครับที่แกว่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ 97 เมกะบิตก็คือว่าเจ้าตัว 4530 นะครับ connect ไปที่ตัว 4020 นะครับอยู่ที่ความเร็ว 97 เมกะบิต per sec นะครับไม่งงกันนะฮะ ทีนี้นะครับเราก็มาทดสอบ speed กันดูดีกว่านะครับไฟที่ใช้ในการทดสอบนะครับก็ 100 เมกเช่นเคยนะครับ ดูซิว่าจะวิ่งได้ 97 เมกะบิต per sec หรือเปล่า อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ peak สูงสุดจะอยู่ที่ 71.3 เมกะบิต per sec นะครับนี่คือค่า peak ที่ทำได้นะครับแต่ตอนนี้ความเร็ว drop มาเหลือ 87 เมกะบิต per sec แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับผลทดสอบเจ้าตัว WPA 4530 ตัวนี้นะฮะหลายๆบ้านถูกใจแน่นอนนะครับอย่างบ้านหลายๆหลังนะครับที่ผมไปเจอบ้านเพื่อนผมนะครับก็คือมีบ้าน4ชั้นชั้นแรกหมดก็คือวางโมเด็มเราเตอร์ไว้นะครับพอขึ้นไปห้องนอนนะครับชั้น4อินเทอร์เน็ตไม่ถึงครับทำยังไงล่ะทีนี้ลำบากแล้ว นะฮะแต่จะเราไม่ลำบากอีกต่อไปนะครับเพียงคุณมีเจ้าตัว WPA 4530 ตัวนี้นะครับเสียบชั้นล่างตัวหนึ่งนะครับไปเสียบชั้น4ตัวหนึ่งโอ้สบายเลยครับอย่างแรกเลยนะครับที่จะได้ก็คือเรามีจุดกระจาย Wi-Fi เพิ่มขึ้นนะครับคือจุดที่ชั้น4นะครับก็สามารถกระจาย Wi-Fi ได้แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับคือ Hub Switch นะครับ คือที่มีมาให้ถึง3ช่องด้วยกันนะครับตรงนี้เลย เราจะไปเชื่อมต่ออะไรก็ได้นะครับในเรื่องสายแลนนะครับเสียบเข้าคอมก็ได้นะครับเสียบเข้าทีวีก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่าครอบคลุมแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผลทดสอบที่ผมทำออกมานะครับในครั้งนี้ก็คือผมเสียบเจ้าตัว 4020 เนี่ยไว้ในห้องสตูดิโอห้องที่ผมถ่ายตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขาออกไปเนี่ยครับก็มีเบรกเกอร์1ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นเบรกเกอร์ รวมข้างล่างนะครับชั้น 1 อีก 1 ตัว แล้วก็ผ่านเบรกเกอร์ที่ออกไปไฟข้างนอกบ้านอีก 1 ตัวนะครับ ซึ่งผ่าน 3 ตัวด้วยกันนะครับ เลย drop ไปอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเมกะบิต per sec แต่ในที่นี้นะครับก็ไม่มีนัยยะสำคัญอะไรเลยนะครับ ก็ยังทำ speed ออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แม้แต่ผ่าน ตัวเบรกเกอร์ถึง 3 ตัวนะครับ เรื่องการใช้งานนะครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่าเอ้ยแล้วถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำเป็นหรือเปล่านะครับ ผมขอบอกไว้ณที่นี้เลยนะครับว่าง่ายมากๆครับตามที่เห็นเลย เพียงแค่คุณเสียบปลั๊กนะครับ ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกครับ คือเสียบ 2 ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บใช้งานได้ทันทีนะฮะไม่วุ่นวายเลยนะครับ ที่มีแล้วต้อง config ก็มีเพียงแค่นะครับ เปลี่ยน SSID กับ 2 นะครับ ตั้ง password ของ Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อใช้งานไปแล้วก็จะมี config ถ้าเราต้องการซื้ออุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เพียงแค่ไป add device เพิ่มแค่นั้นเองนะครับ มันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ก็ สำหรับคนที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,990 บาท ผมถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับคนที่มองว่าตัวนี้แพงอยู่ ผมอยากให้คิดอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าเราไปจ้างช่างนะครับ มาเดินสายแลนจากชั้น 1 ไปชั้น 4 เนี่ย เราจะต้องเสียตังค์อีกเท่าไหร่นะครับ ไหนจะต้องปุ๊กยึดสายแลนไปอีกนะครับ เลาะเลาะเลาะไปตามขั้นบันได หรือว่าเลาะไปตามช่องไฟนะครับ ก็ผมมองว่ามันลำบากนะฮะ แล้วก็ยังมีสายละเกะละกะอีกนะครับ ซื้อเจ้าตัวนี้ไปง่ายกว่านะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง TP-LINK มากนะครับ ที่ส่งเจ้าตัว WPA 4530 ชุด kit ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่ Overclock Zone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ